ขอเจริญพรญาติโยมผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน มีคำถามที่ญาติโยมถามเข้ามานะเกี่ยวกับเรื่องของโลกธรรม8ว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเมื่อถูกโลกธรรม8เข้ากระทบแล้ว นะไม่ควรจะหวั่นไหวไปตามโลกธรรม8นะถ้าว่าตามในที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส ท่านจะกล่าวว่าพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เมื่อถูกโลกธรรม8เข้ากระทบแล้วนะ มีจิตไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศกเป็นจิตปราศจากธุลีเป็นจิตที่เกษมจากโยคะ นั่นแลเป็นมงคลอันอุดม โยมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วโลกธรรม8เข้ามากระทบทำไมถึงไม่ควรหวั่นไหวล่ะ ก่อนอื่นนะขอขยายความก่อนว่าโลกธรรม8มีอะไรบ้าง โลกธรรม8นั้นมีทั้งฝ่ายที่เราชอบและฝ่ายที่เราไม่ชอบ นะก็ได้แก่1ฝ่ายชอบก็คือได้ลาภ ได้ยศ มีความสุขได้รับคำสรรเสริญนะอันนี้เป็นฝ่ายที่มนุษย์ปรารถนาแล้วก็ชอบ ส่วนด้านที่ไม่ชอบก็ได้แก่ความเสื่อมลาภ ความเสื่อมยศ ความทุกข์ แล้วก็การถูกนินทานะนี่คือโลกธรรม8คราวนี้เวลาโลกธรรม8เข้ามากระทบเนี่ยนะเป็นธรรมดาของปุถุชนคนทั่วไป ถ้าเป็นด้านที่ตัวเองชอบก็จะเกิดความรู้สึกสุข คือเมื่อได้ลาภได้ทรัพย์สินเงินทองได้ยศได้เลื่อนศักดิ์ยศศักดิ์ตำแหน่งมีความสุขมีผู้คนห้อมล้อมมีผู้คนนินทา มีผู้คนห้อมล้อมมีผู้คนสรรเสริญ มนุษย์จะเกิดความชอบใจขึ้นมาเพราะมันทำให้ตัวเองเกิดความสุข แต่คราวนี้พอเกิดความสุขแบบนี้แล้วเกิดความชอบใจอย่างนี้แล้วอาการที่เกิดขึ้นในจิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายคืออะไรที่เข้ามากระทบมีความสุขเกิดความชอบ มนุษย์นั้นก็จะเริ่มยึดติดกับสิ่งนั้น ปรารถนาให้สิ่งนั้นอยู่กับตัวเองไปตลอดไม่อยากให้มันแปรเปลี่ยน และคิดว่าสิ่งนั้นเป็นของตน ตนได้รับสิ่งนั้นและสิ่งนั้น จะเป็นไปดั่งใจของตัวเอง สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งที่น่ายินดี แต่คราวนี้ธรรมชาติมันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ โลกธรรมเหล่านี้ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเหล่านี้ นะเอายกตัวอย่างฝ่ายดีเมื่อมันเข้ามากระทบเมื่อมันเกิดขึ้นมันไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดนี่คือกฎของธรรมชาติ ทุกอย่างเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องดับ สรรพสิ่งยกเว้นพระนิพพานเนี่ยสิ่งที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งคือสังขตธรรมเหล่านี้โลกธรรม8เหล่านี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันจะต้องดับ มีแล้วมันจะต้องหายไปนั่นธรรมชาติ มันมีความแปรปรวนจะถูกสิ่งอื่นส่งผลกระทบให้เปลี่ยนสภาพได้ตลอดมันจึงไม่สามารถคงตัวอยู่อย่างนั้นได้ และไม่มีภาวะใด ที่เป็นเราหรือของของเราได้เลย เพราะมันเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติ เราอยากให้เป็นถ้าเหตุปัจจัยไม่พร้อมมันก็ไม่เป็น คราวนี้ความต้องการของมนุษย์ เวลาประสบกับโลกธรรมที่ชอบ ติดใจอยากให้อยู่อยากให้เป็นอย่างนั้นมันเป็นของของเราแล้วอยากให้อยู่อย่างนั้นไปตลอด แต่กฎของธรรมชาติมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อมันดับไปเมื่อมันแปรปรวนไปมันไม่ได้ดังใจเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์เอ่ย ที่เข้าไปจับยึด เกิดความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย เห็นไหมความหวั่นไหวเข้าไปชอบใจในสิ่งที่ชอบในโลกธรรมที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนำมาซึ่งความทุกข์ให้กับมนุษย์เมื่อโลกธรรมเหล่านั้นมันแปรเปลี่ยน ดังนั้น ถ้ามนุษย์หวั่นไหวไปตามโลกธรรมที่ตัวเองชอบคือได้ลาภได้ยศ มีความสุขแล้วก็ได้รับการสรรเสริญอะไรรออยู่เบื้องหน้าแล้ว ความทุกข์ ยิ่งชอบมากเท่าไหร่ทำให้มีความสุขมากเท่าไหร่ ทุกข์ก็จะยิ่งเกิดกับมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นเป็นทวีคูณ เพราะสุดท้ายเราจะต้องจากทุกอย่าง ดังนั้นการมีความสุขกับการได้รับโลกธรรมที่ชอบเพียงแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวและมีความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาว มันคุ้มไหมกับความทุกข์ในระยะยาวและความทุกข์อันมากมายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทุกเมื่อโลกธรรมเหล่านั้นมันแปรเปลี่ยน ทุกเมื่อโลกธรรมเหล่านั้นมันสาบสูญไปมันหายไปหรือมันดับไป ทุกเมื่อมาหวนละห้อยนึกถึงโลกธรรมฝ่ายดีที่ตัวเองชอบใจที่เคยได้มาแล้วมันไม่ได้เพราะมันหายไปแล้ว และทุกเมื่อจะต้องจากโลกธรรมที่ตัวเองชอบทั้งหมด เห็นไหมเอ่ย ดังนั้นความหวั่นไหวในแง่ของการเข้าไปชอบเข้าไปจับยึดในโลกธรรมพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าไม่ควรทำไม่ควรเป็นอย่างนั้น เอาฝ่ายโลกธรรมที่ไม่ดีล่ะที่เราไม่ชอบบ้าง ได้แก่อะไรบ้าง ก็ได้แก่ความเสื่อมลาภ ความเสื่อมยศ ทุกข์และการนินทา สิ่งเหล่านี้ถ้าเราหวั่นไหวเกิดอะไรขึ้น เมื่อเป็นสิ่งที่ไม่ชอบเมื่อมันเข้ามากระทบเราจะเกิดความเกลียดชัง พอมันเข้ามากระทบไอ้เพราะความไม่ชอบนี่แหละมันจะทำให้เราเกิดความทุกข์เพราะมันไม่ได้ดังใจ พอมันทุกข์เพราะไม่ได้ดังใจอย่างนี้แล้วเกิดอะไรต่ออีก มนุษย์ก็จะเอาแต่คิดว่าทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับฉัน ไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมพัฒนาขึ้นมา เห็นไหมเอ่ย ผลที่กระทบจากโลกธรรมที่ตนเองไม่ชอบนั้นก็คือก่อให้เกิดความทุกข์ ดังนั้นความหวั่นไหวไม่ว่าจะรู้สึกชอบกับโลกธรรมที่เข้ามากระทบที่ตัวเองเป็นที่ตั้งแห่งความชอบ การเป็นทุกข์เพราะกระทบกับโลกธรรม ที่ตนเองไม่ชอบพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่ควรทำเช่นนั้น ดังนั้นบุคคลผู้ฝึกจิตได้ดีย่อมมองโลกธรรมทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเหล่านั้นว่าเป็นเพียงแค่สภาวะธรรม มีลักษณะเกิดขึ้นเปลี่ยนสภาพแล้วก็ดับไปอยู่ตลอด นั่นไม่เป็นแก่นสารไม่เป็นสาระไม่ใช่สิ่งที่น่ายินดี เหตุปัจจัยอะไรที่ควรจัดสรรแล้วจะทำให้เกิดความเกื้อกูลก็จัดสรรไปแต่จัดสรรระหว่าง แต่ไม่กระทบไม่หวั่นไหวไปตามความชอบความชังเหล่านั้น ถ้าใครทำอย่างนี้ได้ทุกข์จะไม่เกิดเลย ท่านจึงกล่าวว่าเป็นจิตที่ไม่มีความเศร้าโศก เป็นจิตที่ไม่มีธุลีไม่มีความเศร้าหมองและจะเป็นจิตที่เกษมผ่องใสอย่างแท้จริงนี่แหละจะทำให้มนุษย์พบกับความสุขที่แท้จริงเป็นสุขที่ไม่แปรเปลี่ยน ไม่ใช่ไปหวั่นไหวตามโลกธรรม แต่ให้มองโลกธรรมนั้นเป็นเพียงแค่เหตุปัจจัยของธรรมชาติเรามีหน้าที่รับรู้มันตามสภาวะและจัดสรรด้วยปัญญาจัดสรรเสร็จให้วางออกไป จิตใจไม่เข้าไปข้องไม่เข้าไปจับยึดไม่เข้าไปกระทบด้วยความชอบและความชัง นี่แหละถึงจะทำให้เราพบกับความสุขที่แท้จริงและพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ เอานี่คือคำตอบว่าทำไมเราจึงไม่ควรหวั่นไหวไปตามโลกธรรมที่เข้ามากระทบตามหลักพระพุทธศาสนา ขอเจริญพร